แผนการตลาดแบบ uplevel ของมิจฉาชีพ หลอกเหยื่อสูญเงินไปแล้วกว่า 6 หลัก ทั้งๆที่เหยื่อติดตามข่าวสารตลอดเวลา และรอดจากพี่มิตรมาได้ทุกครั้ง แต่ครั้งนี้ดันเคลิ้มและหลงกลซะได้ มุกเป็นอย่างไร เราไปอัปเดตกันค่ะ ขั้นแรก มิจฉาชีพจะสวมรอยเป็นพนักงานร้านดัง โทรแจ้งว่าเราเป็นลูกค้าเก่า ไม่ได้เข้ามาใช้บริการนานแล้ว เสนอส่วนลดให้ถึง 30% พร้อมอั่งเปาอีก 5,000 บาท ขอแอดไลน์และแนะนำให้ลูกค้าลองใช้บริการช็อปออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ที่เขาส่งลิงก์มาให้ เมื่อกดเข้าไปดูเว็บไซต์ ก็เหมือนของร้านดังกล่าวมากๆ น่าเชื่อถือสุดๆ มิจฉาชีพจะบอกให้เราดาวน์โหลดแอปตรงมุมขวาบนของเว็บไซต์ ซึ่งเป็นไฟล์ APK สังเกตได้ว่าไม่ได้ดาวน์โหลดผ่าน App Store นะคะ เมื่อกดดาวน์โหลดก็จะมีการขออนุญาตสิทธิ์เพื่อติดตั้งจำนวน 3 ข้อ เหมือนคลิปแอปดูดเงินของเราเลย พอติดตั้งเสร็จยังไม่ทันได้กดเข้าแอป หน้าจอก็ปรากฏข้อความกำลังรอการตรวจสอบสิทธิ์ในการรับโค้ดส่วนลด ห้ามใช้งานโทรศัพท์นานถึง 3-5 นาที ซึ่งระหว่างนี้ก็มีคำแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้ากับเราด้วยนะ จากนั้นก็มี OTP เข้าให้เรากรอกแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ ก็มี SMS จากธนาคารแจ้งมาว่า มีรายการโอนเงินออกยอด 6 หลัก เรียกได้ว่าหมดบัญชีกันเลยทีเดียว ถ้าใครอยากรู้วิธีป้องกันตัวจากมิจฉาชีพเหล่านี้ สามารถไปดูวิธีได้ตามลิงก์ในคอมเมนต์กันเลยนะคะ